ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม ผมแนะนำนี่เลย Index Game Center ปลอดภัยไร้การ refund มีทั้ง eFootball ราคาทองที่โคตรถูก และยังมีบริการเติมเกมมากมายครับ ทั้ง RoV Free Fire PUBG Mobile ครับทุกคนไปจัดกันได้เลยครับผมต้อง Index Game Center เท่านั้นครับผมปลอดภัยรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Fewfox วันนี้ผมจะมาแนะนำแผนที่ผมใช้ไต่ rank สำหรับซีซั่นนี้ครับผมบอกเลยว่า 2 วันก็ขึ้น D1 ได้แล้วนะครับผมโอ้โหแผนนี้คือตึงจัดๆเลยนะครับผมมากับโค้ช นี่ครับผมฟาบิโอคาเบโลครับตัวที่ผมบอกเลยว่าโคตรเก่งครับผมใครที่ยังไม่จัดผมบอกแล้วไปจัดมาเลยครับทุกคนโอ้โห link up ระบบโคตรโกงอ่ะทุกคนเนี่ย link up อ่ะผมบอกเลยว่าโคตรเก่งครับผมผมใช้เป็นเป๊ปกวาร์ดิโอล่ากับ ยงกับ เอ็มบัปเป้ครับทุกคนบอกเลยว่าเก่งจัดๆเลยครับผมมา เรามาเริ่มต้นตำแหน่งกันเลยครับทุกคนอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาสอนหาแผนนี้กันก่อนนะครับมา อันดับแรกครับให้เรามาตรงที่เลือกสโมสรตรงนี้ครับนี่ เลือกมาตรงนี้เลยนะกดตามผมมาได้เลยครับแล้วก็เลือกสโมสรครับไปที่เซาท์ อเมริกานะครับแล้วก็เลือกลีกบราซิลอันที่2ครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับทุกคนนี่ เลื่อนลงมา14นะครับตรงนี้นะครับนี่ครับ พาเมรัสนะครับทีมนี้นะกดนี่ครับกดตรงที่โค้ดครับ แล้วก็กดตรง formation แล้วก็ default นี่ เราก็จะได้แผนแบบเราไม่ต้องไปจัดเองทุกคนคือแบบ ไม่ต้องไปจัดเองอะคือแบบเขาจัดมาให้เลยครับทุกคนคือแผนเป็น มันตรงแบบตรงทั้งหมดเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ มา โดยรวมก็โอ้โหผมเล่นไปก็คือเกมรับถือว่าแน่นเลยนะครับเพราะว่าเป็นกลาง DMF คู่นะครับทุกคนนี่ มาเริ่มต้นจากประตูครับบอกเลยว่าประตูนี่คือแบบ ใครก็ได้ครับตัวที่เราแบบไว้ใจได้นะครับ อาจจะเป็นโอลิเวอร์คานก็ได้ครับใครที่มีคานนะ ตัวที่มันเหนียวทุกคนคิดว่าเหนียวอะคิดว่าไม่อาบน้ำนะครับโอเค มา แบ็คขวาผมจะใช้เป็นลียงตูรามนะครับทุกคนนี่ตัวนี้ เป็นตัวที่แบบมีความเร็วครับเกมรับดีจัดๆเลยนะตัวนี้นะ เป็น defensive ครับ แล้วก็เกมรับ CB นะครับผม Center Back นะ ตัวขวาผมจะให้เป็นโรนัลด์ อาราโคนะครับร่างนี้คือแบบโอ้โหเล่นไป 2,900 กว่าเกมโคตรจะบั๊กเลยตัวนี้ครับนี่ นะครับเป็น off style หรือไม่ก็ตรงนี้ก็เป็น Destroyer กันนะครับ ส่วนตรงนี้ครับเป็นสไตล์ บิวอัพนะผมฟันไดนะครับแบบเน้น speed นิดนึงนะครับอัพแบบ speed เยอะๆนะครับกองหลังนะครับเพราะว่า meta สมัยนี้คือแบบกองหน้าคือจรวดนะครับตามไม่ทันนะครับทุกคน ส่วนแบ็กซ้ายเราก็ผมใช้ มิเกลซิลแวต25 บาทตัวนี้คือเก่งนะครับทุกคน เพราะว่าผมไม่มีแบ็ก ซ้ายดีนะครับผมไม่ได้มีคาร์ลอสนะครับทุกคนนี่นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ DMF นะครับผมแนะนำตรงนี้นะ ต้องเป็น สไตล์ Anchorman นะครับ แนะนำนะ หรือไม่ก็เป็น Destroyer ครับ ถ้าเป็นสไตล์ Anchorman มันจะดีครับทุกคน มันจะไม่ค่อยหลุดนะครับ เกมรับเราคือจะแน่นนะครับทุกคน ถ้า Destroyer ก็อาจจะหลุดตำแหน่งเล่นบางครั้งก็ปรับ Defense ครับ เดี๋ยวแท็กติกผมจะไปบอกอีกทีนะครับทุกคนนี่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสไตล์ Orchestrator ครับทำไมผมถึงใช้เป๊ปนะครับ เพราะว่า ผมไม่มี Orchestrator เก่งๆครับ เพราะไม่ได้เปิดหานะครับทุกคนนี่ ตรงนี้นะ Orchestrator ครับ เอามาโยงกับ Link Up ตรงนี้นะครับทุกคนนี่คือต้องมีนะครับโค้ชตัวใหม่นี่คือแบบแนะนำจัดมาเลยอะคือมันแบกผมจัดเลยนะโค้ชตัวเนี้ย โยนเป็นหายอะ แล้วก็AMF ฝั่งซ้ายครับ ผมใช้เป็น Isco ครับตรงนี้อาจจะใช้เป็น Hole Player ก็ได้นะครับทุกคน ผมจะมีจูดเบลลิงแฮมมาเป็นตัวสำรองตัวที่แบบเล่นนะครับบางทีนะ นี่ แล้วก็ AMF ฝั่งขวาจะเป็นเมสซี่ล่างนี้ก็เป็น Creative Playmaker นะครับทุกคนนี่เป็นตัวที่สร้างสรรค์เกมครับนี่ แล้วก็กองหน้าคู่ของผมจะเป็น Goal Poacher ทั้งคู่เลยนะครับ จะใช้เป็นเชฟเชนโก้นะครับ แล้วก็เป็นเอ็มบัปเป้นะครับแบบบอกเลยว่า speed โคตรไวเลยนะ โอเคครับประมาณนี้ เรามาดูแท็กติกที่ผมปรับนะครับโดยรวมที่ผมเล่นก็คือจะปรับเป็น anchoring ครับให้กับเอ็มบัปเป้นะครับ แล้วก็ปรับ counter target นะ คือ มันเป็นตัวแบกของผมนะครับเอ็มบัปเป้นะแบบใช้ ระบบ link up นะครับ แบบโยนแล้วก็หายเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ปรับ defense ให้กับแฟรงค์ไรกาดนะครับ ตัวนี้ก็ของฟรีครับเก่งนะครับทุกคน ใช้ได้นะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็ตรงนี้ผมไม่ได้ปรับนะครับ บางเกมก็ปรับนะครับ บางเกมก็ไม่ได้ปรับนะครับ ส่วนตัวสำรองผมก็จะประมาณนี้ครับ จะมีโรมินิเก้ครับ แล้วก็มีตัวนี้ไว้เปิดโหม่งแก้เกมบางทีนะครับ นี่ประมาณนี้ เอโต้เนมา วินิ แล้วก็มีเกมรับเอามาช่วยบางทีนะ มีประมาณนี้ครับ เกมรับนะ มีกาก้าครับทุกคน โอเคครับประมาณนี้ครับทุกคน แผนและแท็กติกครับ และก็สไตล์นักเตะครับทุกคน ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ผมคนละทีนะครับทุกคน ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งหาย เป็นหวัดนะครับ เสียงอาจจะแย่ๆนิดนึงครับต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเกมนี้ผมดันกดมาเจอกับอดีต top 368 ของเซิร์ฟนะครับทุกคนบอกเลยว่าตึงแน่นอนครับเกมนี้ครับ นี่คือแผนของฝั่งตรงข้ามครับมากับ Quick Counter ครับ Quick Counter ก็คือจุดอ่อนของเขาก็คือแผงหลังของเขาจะลอยสูงนะครับ เวลาเขาขึ้นเกมนะครับทุกคนโอเค นี่คือจุดอ่อนของเขานะครับ นี่คือแผนของเรานะครับทุกคน เกมนี้ผมจะเอาจูดเบลลิงแฮมลงมานะครับ เพราะว่าเอาเป็นตัวที่แบบเอาไว้พักบอลนะครับ เพราะว่ากองหน้าเรามันไม่ได้มีความสูงเยอะนะครับ เอาไว้พักบอลให้เพื่อนได้นะครับจูดเบลลิงแฮมครับโอเค ไปชมกันในเกมกันเลยครับทุกคน let's go มาครับเกมนี้ ต้นซีซั่นครับบอกเลยว่าตึงกันทุกคนแน่ๆครับทุกคน แล้วน่าจะเป็นคนไทยครับเจอกับทีมบุรีรัมย์นะครับทุกคนมาเกมนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอนครับต้นซีซั่นเจอ top rank นะครับมาลุยกันเลยดีกว่าและเจอกับทีมหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบจังหวะนี้ครับมาเริ่มเกมครับใจเย็นก่อนนะครับต้นเกมก็พยายาม ดูเชิงกันก่อนนะครับทุกคน ดูจังหวะนี้ครับ เนต้าร่างใหม่ด้วยไงประเด็นอ่ะโอ้โหมาดูจังหวะนี้เมกุมี่ ยังไงครับทำเกมขึ้นมาแบบ มีเชิงนะครับทุกคนนี่ครับมาโยนครับขึ้นมาชิบหายแล้วครับทุกคนคุมกองหลังให้ดีโอเคฟันได้โอเคขึ้นไปเบลลิงแฮมครับ เป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะโยนลูกนี้ถึงไหมโยนมาโอ้โหแต่ว่าน้ำหนักเบาไปนิดนึงนะครับถ้าจังหวะนี้เราโยนอีกนิดนึงน่าจะหลุดนะครับมีโอกาสนะครับทุกคนคือระบบ link up คือมันแบกผมจัดเลยนะทุกคนต้องลองทำตามขึ้นเกมของโดยหลักก็จะเป็นตรงกลางเป็นหลักนะครับทุกคนบางทีก็มิเกลซิลเวสจะเติมขึ้นไปนะครับทุกคน
การ
เติมข้างนึงครับเกมรับข้างหนึ่งนะครับมันจะทำให้เกมรับเราแน่นขึ้นดูจังหวะนี้ครับเอ็มบัปเป้เชฟเชนโก้ double touch แล้วซัดลูกนี้ เซฟได้ป่ะทุกคนจังหวะนี้เกือบไปแล้วนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ เชฟเชนโก้นะครับยิงสองเท้านะครับจังหวะนี้เนี่ยครับ double touch แล้วก็ยิงไปเลยนะไม่ได้ครับไม่เป็นไร เรามาดูลูกเตะมุมกันบ้างนะครับ ลูกเตะมุมคือโอ้โหสมัยนี้มันผมว่ามันเข้ายากครับเวลาถ้าเราเปิดขึ้นไปตรงๆนะมันต้องเล่นลูกสูตรอย่างเงี้ยทุกคน ไม่รู้อ่ะถ้าเราจะเปิดขึ้นไปตรงๆโอกาสเข้ายากนะผมว่าตั้งแต่อัปเดตมาใหม่เนี่ยที่โคปรับมานะครับโอ้โหดูจังหวะนี้โอ้โดนดักมาจังหวะนี้ทุกคนระวัง มากันที่อาราโคครับ จ่ายมาถึงมิเกลซิเวตจังหวะนี้โอ้ยโดนตูรามว่ะจิ้มมาขาอย่างยาวครับทุกคน แล้วโซเลสยังไงจังหวะนี้ขึ้นมาแล้ว โอเคแฟรงค์ไลกาดถือว่าเป็นของดีนะครับแฟรงค์ไลกาดครับทุกคนตัวนี้นะ เป็น2 boost ด้วยไงมีความเร็วครับเกมรับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับทุกคนสำหรับสายฟรีนะครับผมก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ ดูจังหวะนี้ครับขึ้นมา ที่แฟรงกี้ดิยองครับระวังนะครับทุกคนระวัง ระวังครับโอเคเมสซี่ครับ อ่ะเราต้องเอาไปส่งให้เขาอีกชิบหายละแล้วจังหวะนี้ยิงอุ้ยเกือบโดน ไปส่งบอลให้เขาครับใจเย็น เป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับทุกคนยังไงจังหวะนี้โยนผมโยนไปก่อนครับไม่สนใจครับ อ๋อแต่จังหวะนี้ได้ไหมเอาแล้วดูเหมือนจะได้ทุกคนจังหวะนี้สวยจัดครับยกมาให้กับเอ็มบัปเป้อุ้ยแต่ว่ายังเข้าทางสวยครับขึ้นนำ1-0แล้วครับทุกคนจังหวะนี้โอ้โหสวยเลยนะครับจังหวะนี้นะ ทำไปเล่นไปนะครับทุกคนมา 1-0 แล้วครับ นาที27นะครับทุกคนโอเค ดูกันต่อครับอย่าประมาทครับ แรงบนนี่คือแบบพลิกเกมได้ตลอดเวลานะครับทุกคนแบบ <coughs> ประมาทไม่ได้เลยอ่ะ ดูจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้ double touch อู้แต่ว่า double touch ลั่นนะครับทุกคนจังหวะนี้ ดูเหมือนว่าภาคนี้มันจะ double touch มันชอบลั่นนะทุกคนมันไม่รู้อ่ะ double touch ซีซั่นนี้คือแบบ เห็นคนใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคมาดูกันต่อครับเป๊ปจะโยนแล้วครับโอ้โหเหมือนจะถึงไหมเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ถึงนะครับจังหวะนี้ยกโอ้แล้วยกไปไหนครับโอ้โหส่งไม่ดีครับจังหวะนี้นะ คืออย่างที่ผมบอกแหละว่า link up คือ มันแบกผมจะจัดเลยนะ คือเราต้องโยนบอลเป็นนะครับ ถ้าเราโยนบอลไม่เป็นก็มันก็ยากนะครับผมมันต้องรอเวลาประมาณ3วิอะที่เราจะโยนอะต้องดูกองหน้านะครับว่ามันวิ่งไหม ให้เราดู minimap ครับฝึกดู minimap บ่อยๆโอ้ยจังหวะนี้ได้ไหม <coughs> ไม่ได้ครับ มาดูกันต่อครับจังหวะนี้เฟรงกี้เดยองครับขึ้นเกมขึ้นมา โยนครับ ซัวเรสโอเคเราโคเราดักได้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับขึ้นมาเบลลิงแฮม อย่างที่บอกไปครับขึ้นเกมตรงกลางนะครับทุกคนเชฟเชนโก้ไหลมากับเมสซี่ เมสซี่มาที่เชฟเชนโก้ตรงนี้ถ้าโอ้โหทันไหมเอายังไงโอ้ไม่ได้ว่ะไม่เป็นไร โยฮันครับ มาที่ซัวเรส ระวังจังหวะนี้โยนดูดิโยนเป็นหายทุกคนโยนเป็นหลุดอะจังหวะนี้โอ้ยสไลด์ไปก่อนไม่ได้โอ้ยแต่ว่าโดนนะทุกคนดูดิการโยนบอลคือ ต้องทำให้เป็นอ่ะคือบางทีมันก็หลุดไปแบบงงๆนะครับทุกคนการโยนบอลอ่ะ โอ้โหตีเสมอว่า1-1ครับ จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วเสียดายว่ะทุกคนโอ้โห แล้วเป๊ปเราจะโยนมาสวยถึงไหม เบลลิงแฮมถึงนะครับจังหวะนี้ แต่ว่าลั่นบอลโอ้โหยาวไป ไม่ไหวว่ะทุกคนจังหวะนี้ จูดแบบ เก็บบอลไม่อยู่นะ โดนบอลนะครับ โอเคครับ จะหมดเวลาครึ่งแรกนะครับทุกคน ขอสักลูกนึงแล้วกันก่อนจะจบเวลานะครับไป แล้วก็เราก็ใช้สูตรเราเหมือนเดิมนะครับทุกคนสูตรนี้ก็ยังใช้ได้ครับ ถ้าคนดักไม่เป็นนะครับแต่คนนี้เหมือนจะดักเป็นนะครับ โอ้โหคนนี้แบบรู้ทันนะครับทุกคนโอ้ยใช้ไม่ได้ว่ะโอเคไม่เป็นไรครึ่งแรกก็จบกันไป 1-1 นะครับทุกคนเจอตึงว่ะทุกคนตานี้ตึงจัดเลย โอเคครับเรามาดูครึ่งหลังกันต่อครับทุกคนโอ้โหตึงว่ะใจเย็นนะครับ มา ครึ่งหลังก่อนครับ ต่อบอลกันใจเย็นนะครับดูจังหวะนี้ มาที่แฟรงค์ไรการ์ดครับ ไรการ์ดตรงกลางคือมันโล่งนะครับบางทีขึ้นเกมง่ายนะครับ แล้วจังหวะนี้เบลลิงแฮมครับ ถึงไหม แล้วเข้าในครับเอ็มบัปเป้โอ้ยเจอตูลามาเอายังไงบอลเข้าทางเอาแล้วเรียบร้อยครับเชฟเชนโก้ครับจังหวะนี้บอลขลุกขลิกเข้าทางครับถือว่ามีดวงนะครับตรงนี้เรามีดวงนะครับสวยครับ โอ้โหปรับเกมรับ โอเคฝั่งนั้นปรับเกมรับน่าจะกดผิดนะครับมา ตอนนี้ขึ้นนำแล้วครับ มาดูกันต่อครับโซเลส ใจเย็นครับลองยกบอลครับ คือแรงบนนี่คือยกบอลเป็นหายนะครับทุกคนเอาดักได้สวย ไปครับโยนบอลบ้างจังหวะนี้ถึงไหม ถึงไหมเอ็มบัปเป้โอ้ยนิดเดียวทุกคนฟันได้ครับ โยนบอลเกือบหลุดนะครับจังหวะนี้นะไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นเกมรับนะครับทุกคน คุมกองกลางให้ดีเวลาเล่นบอลอ่ะ อย่าเพลินนะครับทุกคนแบบถ้าเพลินนี่คือแบบโดนเลยนะเอาดูจังหวะนี้ยกบอลมาโอ้โหสวยจัดครับถึงไหมเอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ จ่ายมาแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยเอ็มบัปเป้เราโอ้ระบบ link up ดูทุกคนดู คือโยนเป็นหลุดอ่ะทุกคนคือแบบ เวลาเราตั้งเกมรับอยู่นะครับถ้าเขาขึ้นมานะครับเราก็ตั้งเกมรับแล้วเราดักตักบอลได้นะครับทุกคนแบบดักบอลได้คือก็ส่งเกมไปให้กับ เอ้ยส่งบอลดิส่งบอลให้กับเป๊ปกวาร์ดิโอลาแบบนี้นะครับทุกคนดูนะแล้วก็โยนอย่างนี้เลยทุกคนโอ้โหดูดิเฮ้ยหลุดอีกแล้วทุกคนสวยจัดครับเอ็มบัปเป้ครับ แล้วหลุดมาอย่างนี้ยังไงเอ็มบัปเป้แล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห ดูดิมันโกงจัดเลยอะทุกคนเนี่ยโอ้โหดูเรียบร้อยแล้วครับเกมนี้ top rank ครับ ตานี้ก็อุ้ย โอ้ฝั่งนั้นน่าจะกดยอมแพ้นะครับทุกคนโอเคครับเกมนี้ก็ชนะไปนะครับดูดีครับระบบ link up ครับมันโกงแค่ไหนทุกคนดู คือโยนเป็นหายนะครับถ้าเจออย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ คือถึงเกมรับจะดีแค่ไหนก็เอาไม่อยู่นะครับเจอ top 368นะครับทุกคนโอ้โหตึงนะครับตานี้นะก็สำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe คนละทีนะครับทุกคนโอ้โหเจอตึงจัดๆเลยว่ะทุกคนโอ้โหต้นซีซั่นนะผมเล่นมาครับนี่ครับทุกคนดู